สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียน เรื่องรักไม้ รักป่า รักพืช เป็นยังไงไปดูกันนะคะ ค่ะนักเรียนก่อนที่จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการการรักไม้ รักป่า รักพืชนะคะ วันนี้เรามารู้ความหมายของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันก่อนค่ะ การอนุรักษ์หมายถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยความฉลาดและใช้อย่างเหมาะสม เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อมนุษย์มากที่สุด โดยหลีกเลี่ยงให้เกิดผลเสียค่ะ หลักการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 1. การใช้ให้นานที่สุด การใช้ทรัพยากรธรรมชาติทุกชนิด ต้องรู้จักทนุถนอม รักษาเพื่อให้ประโยชน์ได้นานที่สุด ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้รวดเร็วเกินไป ข้อ 2 นะคะ การใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด การที่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติได้มากที่สุด และมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวนมากนั้น จะช่วยลดปริมาณความต้องการทรัพยากรธรรมชาติให้น้อยลง และช่วยการทำลายสิ่งแวดล้อมและทรัพยากร ธรรมชาติอีกด้วยค่ะ ต่อมาข้อ 3 นะคะ การนำมาใช้ใหม่ ของใช้หลายชนิดที่นำมาใช้จนเก่าหรือหมดสภาพการใช้งาน แล้วสามารถนำปรับปรุงหรือเปลี่ยนสภาพให้วัตถุดิบเพื่อนำมาผลิตเป็นสินค้าใหม่ จะช่วยลดการแสวงหาทรัพยากรธรรมชาติ และลดการนำ ทำร้ายสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ข้อ 4 นะคะ การทดแทน ทรัพยากรธรรมชาติบางชนิดหายาก มีอยู่น้อย การแสวงหาวัสดุอื่นที่มีอยู่มาก หรือมีค่าน้อยกว่ามาใช้แทน จะช่วยลดการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติที่หายากลงได้ และยังช่วยให้วัสดุที่ไม่มีค่ากลับมามีค่ามากเพิ่มขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูมีตัวอย่างเรื่องการรักไม้ รักป่า รักพืช มาให้นักเรียนหนึ่งตัวอย่างก็คือ การปลูกผักนั่นเองค่ะ มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ข้อ 1นะคะ การเตรียมดิน ข้อ 2 เพาะเมล็ด ข้อ 3 การดูแลรักษา ข้อ 4 การเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ ต่อมานะคะเราเตรียมดินเสร็จนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการปลูก มีอยู่ 3 วิธี 1 วิธีการปลูก วิธีให้น้ำ การทำร่มเงาค่ะ ภาพที่2นะคะจะเป็นการขุดดินตากแดดนะคะ3นะคะจะเป็นการใส่ปุ๋ยคอกระหว่างเตรียมดินนะคะ ต่อมาจะเป็นวิธีการปลูกพืชผักนะคะ ข้อ 1 เพาะเมล็ด ย้ายก้านปลูก 2 หยอดเมล็ดเป็นหลุม 3 โรยเมล็ดเป็นแถว 4 หว่านเมล็ด 5 ติดกิ่งปลูกนะคะ แต่ละวิธีก็จะไม่เหมือนกันนะคะนักเรียน นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ภาพแรกจะเป็นการหยอดผักเป็นหลุม ภาพ2นะคะจะเป็นการโรยเป็นแถว ค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนปลูกผักเสร็จนะคะ นักเรียนก็จะต้องกบด้วยฟางนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูขั้นตอนการดูแลรักษา ข้อ 1 ก็คือรดน้ำ ข้อ 2 การป้องกันกำจัดโรคแมลงศัตรูพืช แล้วก็ข้อ 3 การพรวนดิน ข้อ 4 การใส่ปุ๋ยค่ะ ต่อมานะคะ เราปลูกพืชผักเสร็จนะคะ จะเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตของเรา มีกี่วิธีไปดูกันเลย ข้อ 1 วิธีการเก็บเกี่ยว ข้อ 2 การเก็บรักษาการถนอม ข้อ 3 การแปรรูป ข้อ 4 การบรรจุภาชนะ ข้อ 5 การขนส่ง ข้อ 6 การจำหน่าย นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ภาพแรกจะเป็นการเก็บเกี่ยวนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรา ภาพที่2นะคะก็จะเป็นการแปรรูปนะคะ นักเรียนสามารถนำผลผลิตของเรานะคะ ไปแปรรูปแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ค่ะ นักเรียนจากการที่เราปลูกผักแล้วนะคะ ได้ผลผลิตมาแล้วนะคะ นักเรียนเราก็จะได้จำหน่ายนะคะ แล้วก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็จะได้เพิ่มรายได้ให้กับผู้ปกครองด้วยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะคุณครูขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะนักเรียน